ครับสวัสดีครับพี่น้องครับ วันนี้ก็จะพาพี่น้องมาขุดมันเด้อพี่น้องเด้อนะครับพี่น้องโอ้ยมันครับ นะครับเบื้องหัวมันครับ โอ้ยอันนี้เขาเรียกว่า มันเลือดนกเด้อพี่น้องเด้อมันเลือดนกครับ นี่ครับ เลยว่าอีกอย่างหนึงก็คือ มันตีนช้างครับนี่ครับ มันเท้าช้างเนาะพี่น้องเนาะนี่ครับภาษาไทยครับ หรือว่ามันเลือดนกครับนี่ครับหัวใหญ่มากครับพี่น้องครับ นี่ครับโอ้ยฝังลงไปในดินครับลึกครับ ครับน้อง โอ้ย เดี๋ยวผมจะขุดให้เบิ้งครับพี่น้องครับว่า จะหัวใหญ่สำเร็จเนาะพี่น้องเนาะ ครับลงไปลึกๆเลยครับครับ ต้องใส่เสียมใส่จอบ ขุดเด้อพี่น้องเด้อครับ เดี๋ยวขุดให้เบิ้งครับพี่น้องครับว่าจะหัวใหญ่ขนาดไหน เดี๋ยวเราชมครับ โอ้ย นี่ครับพี่น้องครับเราจะขุดให้ดูแล้วครับ โอ้ดินแกนมากเลยครับ โอ้ ดินแกนมากเลยครับ โอ้บนลึกมาไหนเด้อพี่น้องเด้อ นี่เครือจะเป็นลักษณะนี้ครับพี่น้องครับ เป็นใบแดงๆนะพี่น้องเนาะ เป็นเครือแดงๆครับนี่ครับ แต่ตอนนี้ใบมัน เริ่มเหี่ยวไปแล้วครับ นี่ครับ เริ่มเหี่ยวแล้วครับ นี่ครับ เหี่ยวหมดแล้วครับตัดทิ้งเลยครับ แต่ส่วนบนนี่ เอาไปปลูกอีกเนาะพี่น้องเนาะ นี่ครับ ปลูกได้ครับ แต่เก่ากับอยู่กลางฟ้ากลางดงเด้อพี่น้องเด้อมันตรงนี้ คนเอามาปลูกในบ้านครับ เดี๋ยวจะขุดให้ดูครับพี่น้อง นี่ครับข้างในจะเป็นสีแดงๆครับเป็นสีมันเลือดนกครับสีแดงๆม่วงๆครับ นี่ครับหัวใหญ่มากเลยครับ ใหญ่จริงๆครับ เราจะขุดให้ดูครับ โอ้โห ฝังลงไปลึกเลยนะครับคุณอะ จะขุดได้บ่นี่ใหญ่แห้งแต่ เดี๋ยวต้อง ใส่จอบใส่ กระจกซะแล้วครับพี่น้อง โอ้โห ขุดเอาปอกมาเลยพี่น้องเด้อ ดินแข็งแห้งครับ โอ้ย ไม่รู้ว่าจะเอาหมดบ่ครับพี่น้อง ออกแล้วครับพี่น้องครับ โอ้ย เฮ้ย เฮ้ย โอ้โหใหญ่มากเลยครับ เอาเฮ้ย โอ้ย นี่ครับโอ้โห นี่ครับ เป็นหัวเป็นหัวเลยครับ แบบนี้เขาก็เอาฝังดินไว้ ปลูกได้อีกนะครับพี่น้องนี่เอาไปถ้าปลูกอีกครับนี่ ปลูกตามหัวตามสวนแล้วครับนี่ ลูกเล็กๆนี่ครับ นี่ครับ ที่มาของคำว่า มันเท้าช้างนี่ครับ เท้ามันเหมือนเท้าช้างเนาะพี่น้องเนาะ มันเท้าช้างมันเล็บนก มันเลือดนกครับ ครับสวยๆนะครับ เดี๋ยวผมจะเอาไปพายเบิ้งครับพี่น้องครับ ว่าข้างในจะเป็นสีแดงเนาะ เดี๋ยวเอาไปพายเบิ้งครับ ชวบ ใหญ่มากเลยครับใหญ่มากเลย ขาว ครับพี่น้องครับลักษณะของมันเลือดนกกับ มัน เท้าช้างเนาะพี่น้องเนาะที่เป็นลักษณะนี้ครับเดี๋ยวผมจะพายเบิ้งนะพี่น้องเด้อข้างในจะเป็นสีแดงเด้อพี่น้องเนาะ นี่ครับ ส่วนหัวเอาไปปลูกได้ครับตัดช่วงนี้ครับ แล้วตัวนี้ไปฝังดินไว้ปลูกได้อีกครับ สมัยตะกี้มันก็เกิดจากน้ำปลาน้ำดงแล้วครับ ผู้เฒ่าผู้แก่ว่าต้องมาฝังไว้น้ำบ้านเนาะ ปลูกไว้แต่กินครับง่ายๆนี่ครับเราจะพายเบิ้งครับ นี่ครับ ส่วนนี้ไปปลูกนะครับโอ้ยตัวนี้ยังขาวแล้วครับ ยังขั้นได้แก้มันได้ครับตัวนี้ นี่ครับ แต่สีม่วงออกม่วงๆหลายๆเลยพี่น้อง ตัวนี้ยังสีม่วงหลายครับมันเป็นหัวใหญ่ครับนี่ ครับตัวนี้เป็นขวดมันครับ ไปฝังไว้ถ้าปลูกอีกครับนี่ ปลูกกระติดนะครับนี่ นี่ครับ มึงเงานี่ครับนี่เงานี่เงาใหญ่ครับนี่ ตัดให้เบิ้งเลยครับนี่ ขาวปนม่วงด้วยพี่น้องเด้อ เห็ดของหวานครับ สุดยอดเลยครับ นี่ครับ ขาจั่วเลย ขาวแจ่มม่วงครับ ตัวนี้ไปปลูกครับ ตัวนี้ ไปทำของหวาน นึ่งกินก็ได้ หัวนี้ครับพาเคิงให้เบิ่งได้ โอ้โห สุดยอดครับเห็ดของหวานครับบัดนี้ ดีๆ นี่ครับพี่น้องครับ ในส่วนของหัวจุกเนาะพี่น้องเนาะในส่วนของหัวครับนี่ เอาเสียมาปลูกแล้วพี่น้องเนาะเอาแบบนี้ครับมาปลูกครับนี่ ส่งไว้แค่นี้แหละ ปลูกง่ายๆครับพี่น้อง ขุดฝังลงดินซื้อครับ บ่ต้องฝังลึกกันเลยเด้อพี่น้องเด้อ เพราะว่า อันนี้มันหาหากมันหากินง่ายครับ มันประเภทนี้มันเป็นมันป่าเนาะ ประเภท พืชป่าเลยครับนี่ ผู้เฒ่าผู้แก่เพิ่นออกมาแต่ ป่าแต่ดงมาปลูกไว้น้ำบ้าน ครับปลูกไว้ใกล้ๆกันนะครับนี่ ปลูกไว้ปีหนึ่งครับพี่น้อง1 ปีได้พี่น้องแล้วเขาจะได้กินเลยเด้อ ไม่ได้กินง่ายได้นี่ ฝังมาเลยครับ ปลูกทิ้งไปครับนี่เขาเลย พอแล้วครับนี่แค่นี้ ปลูกไว้ครับ กันหดน้ำได้ก็ดีเด้อพี่น้องเด้อหดน้ำจักหน่อยครับ ครับผมไม่ซุ่มครับพี่น้อง หดน้ำจักหน่อย ช่วงนี้มันหนาแรงไง เรื่องให้มันเกิดติดก่อนติดแล้วก็ปล่อยมันเป็นตามธรรมชาติ แล้วมันหาอยู่หากินของมันเองครับนี่ พี่น้อง แค่นี้ครับพี่น้องง่ายๆครับโอเคแล้ว ปลูกแบบบ้านๆปลูกแบบปลูกโสทิม แต่ก็ได้กินคือเก่า นี่ครับปลูกง่ายๆ โอเคครับ